สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราพบกันอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้นะคะเราอยู่กันที่ร้านรถยนต์มือสอง แม็กกู๊ดคาร์นะคะ ที่มีรถให้เลือกมากกว่า สองร้อย คันนะจ๊ะ วันนี้นะคะเนยอยู่กับเจ้าตัวนี้เลยนะคะ ISUZU D-MAX นะคะ หนึ่งจุดเก้า Z ปี สองพันสิบเจ็ด นะคะ ราคานะคะอยู่ที่ ห้าแสนเก้าหมื่นแปดพัน บาทนะคะ หรือผ่อน หนึ่งหมื่น กว่าบาทเท่านั้นนะจ๊ะ ก่อนอื่นนะคะ ก่อนที่เนยจะพาไปชมทัวร์นะคะ เจ้าคันนี้นะ เราไปพูดถึงโปรโมชั่นกันก่อนนะคะ โปรโมชั่นของทางร้านนะคะ ดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ หก เดือนนะคะ แถมช่วยส่งนานถึงครึ่งปีกันไปเลยนะ ฟรีค่าจัดค่าโอนและค่าทำสัญญานะจ๊ะ และที่สำคัญนะคะ เราส่งฟรีทั่วประเทศนะคะ ฟังไม่ผิดนะคะ คุณลูกค้าค่ะ เราส่งฟรีทั่วประเทศเนาะ และที่สำคัญนะคะ ถ้าใครนะคะชื่นชอบเจ้าคันนี้นะคะ พิมพ์ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะคะ หรือว่าจะแอดไลน์เรามาก็ได้นะคะไลน์ของเรานะคะ แอท เอ็ม จี ซี สองศูนย์หนึ่งหก นะคะ เพื่อรับโปรโมชั่นพิเศษจากทางร้านเรานะคะ อ่ะเดี๋ยวเนยจะพาชมรอบๆกันนะคะ เราไปดูทางด้านหน้ากันก่อนดีกว่านะ ด้านหน้าของเขานะคะ กระจังด้านหน้านะคะ จะเป็นแบบชุบโครเมียมนะคะ ตัวอักษรนะคะ Isuzu นะคะ ก็จะชุบโครเมียมเช่นเดียวกันนะ อ่ะเราไปดูดวงตาไฟกันบ้างนะคะ ดวงตาไฟนะคะ เป็นแบบโปรเจคเตอร์นะคะ มีไฟ แอล อี ดี นะจ๊ะ ด้านบนตรงนี้นะคะ จะเห็นได้ว่าเป็นคิ้วของเขานะคะ จะชุบโครเมียมนะคะ คือตัดกับดวงตามากๆเลยนะคะ และดวงตามีความโฉบเฉี่ยว มีความคมในตัวอย่างแน่นอนนะจ๊ะ อ่า มีไฟตัดหมอกด้วยนะคะ มีไฟตัดหมอกนะ ไฟตัดหมอกนะคะ รอบๆตรงนี้นะคะ เขาจะแต่งมาให้เลยนะคะ เป็นแบบชุบโครเมียมเช่นเดียวกันนะจ๊ะ อ่า เราดูส่วนของล้อนะคะ เป็นล้อแม็กจากโรงงานนะคะ เป็นล้อแม็กจากโรงงานนะ เรายังเห็นดอกยางนะคะ ดอกยางคือยังเยอะอยู่เลยนะคะ ดูนะคะ อ่า ดอกยางคือเยอะมากอยู่เลยนะคะ ส่วนไฟยกเลี้ยวของเขานะคะ จะอยู่ที่กระจกมองข้างนะคะ ด้านบนตรงนี้นะคะ จะเป็นแบบชุบโครเมียมนะคะ ส่วนนี้นะคะ เป็นไฟยกเลี้ยวของเขานะคะ คือตัดกับสีรถมากๆเลยนะคะ และข้างๆนะคะ จะมีเขียนคำว่า Highlander นะคะ ด้านในของเขาเนาะ จะเห็นได้ว่าเป็นสีดำกับสีน้ำตาลนะคะ คือตัดกันมากๆเลยนะคะ สวยมากๆเลยนะคะ สำหรับใครที่ชอบนะ นี่สวยมากๆเลยเนาะ เบาะของเขานะคะ ยังไม่มีความขาด ยังไม่มีความยุ่ยใดๆเลยนะจ๊ะ ยังนิ่มอยู่เลยนะจ๊ะ อ่า สวยมากๆเลยนะคะ อ่า เรามาเริ่มกันที่พวงมาลัยนะคะ เป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะคะ สามารถรับโทรศัพท์ลดเสียงได้นะคะ คือสวยมากๆเลยนะคะ พวงมาลัยก็คือ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยเนยให้เนาะ ก็จะมีรอยนิดนึงนะจ๊ะ มีรอยนิดนึงแหละ อ่า แต่ถือได้ว่าโอเคเลยเนาะ อ่า เป็นแบบจอสัมผัสนะคะ เป็นแบบจอสัมผัสเนาะ สวยมากๆเลยนะคะ ถ้าใครที่ชื่นชอบนะจ๊ะ อ่ามีที่ใส่เอกสารนะคะ มีที่ใส่เอกสารนะคะ ทั้งด้านบนแล้วก็ด้านล่างนะคะ นี่คือสะดวกสบายมากๆเลยนะคะ ตรงนี้นะคะจะเขียน D-Max นะคะ คือสวยมากๆเลยนะคะ ดีไซน์ของเขานะคะ จะสวยมากๆเลยนะจ๊ะอ่าเป็นเกียร์หก speed นะคะ เป็นเกียร์หก speed นะ เป็นเกียร์ธรรมดานะจ๊ะอ่ามีใส่ที่ใส่แก้วน้ำนะคะ มีที่ใส่แก้วน้ำเนาะคือสวยมากๆเลยนะคะอ่าแคปทั้งด้านหลังนะคะ จะเห็นได้ว่ากว้างมากๆเลยนะคะ กว้างมากๆเลยนะนี่นะคะ นั่งกันไปแบบไม่อึดอัดอย่างแน่นอนนะจ๊ะนั่งกันไปแบบไม่อึดอัดอย่างแน่นอนเนาะด้านบนนะคะ จะเห็นได้ว่ามีลำโพงคู่นะคะ อยู่ทางด้านบนนะจ๊ะคือสวยมากๆดีไซน์คือเก๋มากอะนะคะ แล้วถ้าใครชื่นชอบนะคะ เนยแนะนำเจ้าคันนี้เลยนะจ๊ะไฟท้ายไฟเบรกคือสวยมากๆเลยนะจ๊ะอ่าด้านหลังของเขานะคะ จะเห็นได้ว่ามีกล้องนะคะ มีกล้องติดมาเลยนะคะ เป็นกล้องถอยหลังนะคะ เป็นกล้องนะคะ ติดมาเลยนะจ๊ะอ่าก็จะมีเขียนคำว่า ISUZU D-MAX นะคะนี่นะคะ สวยมากๆเลยนะคะสำหรับใครนะที่ชื่นชอบเนาะด้านบนนะคะ ก็จะเห็นเหมือนครีบปลาฉลามนะคะ ก็คือสวยมากๆเลยนะคะ สวยมากๆเลยนะสำหรับใครนะที่ชื่นชอบนะคะ เนยแนะนำเจ้าคันนี้เลยนะคะสำหรับใครนะที่มองหารถกระบะนะคะ เนยแนะนำเจ้าตัวนี้เลยนะคะ ISUZU D-MAX นะคะ เจ้าตัวนี้นะคะ ถือได้ว่าหล่อเท่ smart ในตัวเลยนะจ๊ะอ่าเนยขอย้ำโปรโมชั่นกันอีกหนึ่งรอบนะจ๊ะ โปรโมชั่นของทางร้านเรานะคะ ดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ หก เดือนนะคะ แถมช่วยส่งนานถึงครึ่งปีกันไปเลยนะ ฟรีค่าจัดค่าโอนและค่าทำสัญญานะคะ และที่สำคัญนะคะ เราส่งฟรีทั่วประเทศเนาะ ไม่ว่าลูกค้าจะอยู่ที่ไหนนะคะ เราไปส่งให้ถึงหน้าบ้านอย่างแน่นอนนะจ๊ะอ่าและถ้าใครนะคะสนใจนะสามารถติดต่อมาทางด้านล่างนะคะ หรือว่าจะ walk in เข้ามาที่หน้าร้านของเราได้เลยนะคะ หน้าร้านของเรายินดีให้บริการให้คำปรึกษาอย่างแน่นอนเนาะของเรานะคะมีทั้งหมดสี่สาขานะคะ ถ้าลูกค้าสะดวกสาขาไหนนะคะ ไปรับคำปรึกษาได้ทุกสาขาเลยนะจ๊ะอ่ะแล้ววันนี้นะคะก่อนอื่นนะคะ เราต้องลากันไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่นะคะ ว่าเนยจะมีรถอะไรใหม่ ๆ มารีวิวกันอีกนะคะ และที่สำคัญนะคะอย่าลืมนะคะกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้เนยด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย